มื้อนี้นะครับ ผมกะนะครับ มาสายสุรินทร์นะครับ สังขะพี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นจอนเดียร์เด้อพี่น้องเด้อนะครับจอนเดียร์แล้วเอาสองกระบอกนะครับ จอนเดียร์รุ่นใหญ่เลยเด้อนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นห้าศูนย์บ่ครับ นะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่หกมีนานะครับ ผมพี่น้องก็เล็งอยู่ครับ ผมกำลังเฮ็ดให้ให้ ให้หลายเติบนะครับ นะครับเฮ็ดหลายคันเติบนึงนะครับ ตอนนี้ <coughs> จอนเดียร์นะครับ รุ่นใหญ่นะครับผม ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี นะครับตัวนี้ถอยดากไปพุ่น นะครับ ทะแยงมาพี่ก็ได้ นะครับเป็นจอนเดียร์มาใหม่เลยนะพี่น้องนะครับ นะครับออกใหม่ๆเลยครับยางบ่ทันได้สึกเลย นะครับเบิ่งได้นะครับ ออกใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับตัวนี้ เพิ่งออกมาใหม่นะครับ แต่สั่งเครื่องยกมันไปโดนนั่นแหละ <laughs> นะครับรถโอ้เรารถสองคันตัวนี้ นะครับรอบนี้ก็นะครับเต็ม มอกอกคือเก่านะครับผมตัวนี้ นะครับจอนเดียร์สองกระบอก แต่ว่าตัวยกมันนั้นก็ยุสังขะทั้งสามคันเลยนะครับ นี่ก็เป็นนะครับบ้านปวงตึกนะครับทางเข้ามาผมก็มาติดล่าสุดก็เป็นสี่สิบแรงนะครับสีส้มนะครับบางหันนี่ทางเข้าหมู่บ้านนะครับข้างโรงเรียนปวงตึก นะครับอันนี้ก็เข้ามาอีกน้อยหนึ่งก็ฮอดนะครับหลายคันครับพี่น้องทั้งนี้ นะครับอันนี้สามคันนะครับผม ขนของลงก่อน มาซอยกันอย่าไปหุ้มกันอยู่หน้ารถ หนักเดีเอาไว้ใกล้แต่ของเอาไปยังไกลเถอะสารนวดซื้อ เอาไว้เลาะๆมันขึ้นรถด้วย อันใดหนักก็จะหามไกลไหมเนาะ นะคอยติดตามเบิ้งนะครับเด้อ นะครับตัวนี้ ก็จะเบิ้งนะครับผลงานของเขานะครับ ได้ นะครับ ผมตึกนะครับหลายคันแล้วนะครับตัวนี้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับจอนเดียนะครับห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี นะครับ ตัวนี้นะครับล้อใหญ่นะครับผมตัวนี้ คันบักใหญ่แหละครับพี่น้อง นะครับ เป็นสองกระบอกนะครับเด้อตัวนี้เป็นชุดสองกระบอกนะครับ เห็นไหมพี่น้องนะครับสวยๆนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดอยากได้นะครับก็ นะครับสั่งจองเข้ามาได้นะครับ คันแรกก็จบลงไปนะครับของรอบอีสานตอนล่างอีสานใต้นะครับ อยู่ที่นะครับผม บ้านในปวงตึกนะครับอำเภอสังขะนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับเหมือนเศร้าสองคันนะครับสี่เจ็ดแรงสีน้ำเงินทั้งสองคันนะครับ อยู่บ้านขนาดมอนตะวันออกแล้วก็ อยู่ที่ปราสาทยังพูดนี่ลืมนะครับ บ้านปราสาทยังไง ปราสาทนั่นก็อันที่ว่า ปราสาท ยังกับเอื้อละปราสาทอันภูมิโปนยังล่ะครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับเป็นจอนเดียนะครับเด้อ ยกให้เบิ้ง จบไปด้วยดีนะครับสวยๆนะครับผมตัวนี้ นะครับ กระบอกใหญ่นะครับ ซ้ายขวาพ่นสีเหลืองให้งามๆเข้าครับสีตัวรถนะครับ ตัวนี้ นะครับ control นะครับ หนึ่งแกนตัวดึงใกล้มือนะครับ ตัวนี้ก็นะครับ วิธีการต่อสายนะครับ ผมตัวนี้ ซ้ายขวานะครับกระบอกกระบอกใหญ่ยังอ่ะ โอ้ นะครับ
มันมันซึมตรงนี้นะต้องนะปืนนะ นี่ตรงนี้นะ
โอ้ยมัน
ยัง
เป็นโอลิงไหม ครับ อืม นะครับ อยู่บ้านนี้ก็หลายคันนะครับพี่น้องถอดแล้วไปเทียบเอา
อันนี้ยกได้กี่ร้อยโลแปดร้อยป่ะ
บ่สิบ่ตันกว่าพุ่นวะ <laughs> เอาจากสองผืนนี่ก็พอละ สองผืนก็งามๆแล้ว อืมเอาแต่ละสองผืนก็เอาละ
เอาสี่พอ
มันหลายโพด <laughs> นะครับ เอฟ ซี เก่านะพี่น้องเพิ่นก็ติดเครื่องน้ำมันน้ำเฮานั่นแหละครับหลายคันนะครับ
อันนี้นี่
อันนี้ก็มืออื่นมือ สองคันนะครับ ผมมืออื่นสองคันนะครับมืออื่น บ้านนี้ก็หลายคันนะครับ ติดกับอูเฮานะครับ
เรียนในปีเรามัน
รถอัตโนมัตินะครับผม นะครับ กะรอบนี้สามคันรอบหน้าสอง เออว่าเป็นสองรอบหน้า ติดของไอ้นน นนอย่างอะนนดินแดงเออว่าเป็นนนดินแดง นนสุวรรณนะครับ เอ็ม หกสอง เสร็จแล้วก็ที่ติดอยู่บ้านนะครับ ของบ้านเดียวกันนั่นแหละเราเลาะกันเพิ่นเอารถมาติด แล้วก็ ขึ้นอุดรเลยนะครับสองคันนะครับใจเย็นจักหน่อยพี่น้องนะครับกำลังเล็งอีหลีนะครับ เพราะว่าเดือนหน้าก็สินะครับ ติดสงกงสงกรานต์มันหยุดอีกนะครับ ก็เดือนหน้าก็น่าจะไม่ได้รับหลายคืออย่างเดือนมีนาเดือนมีนาน่ะรับหลายนะครับ นะครับเดือนเดือนมีนาน่ะสามสิบคันบ่ขาดนะครับ รวมแนวขีบรวมแนวยกมันน้ำนะครับผม เอาพี่น้องเนาะจะไปพอกันคันที่สองกันต่อนะครับ อยู่ที่บ้านขนาดมอนตะวันออกบ่นะครับ นับสีเพียรแรงสีน้ำเงินนะครับพี่น้อง